ศึกไม่จบที่สนามรบ ต่อกันเลยบนโต๊ะเจรจา พรุ่งนี้ถึงวันที่ 7 สิงหาคมครับ ชาว ThaiMyth แอดอยากชวนทุกคนจับตาให้ดีแบบไม่กระพริบตา ว่าคนที่นั่งโต๊ะเจรจาฝั่งไทย จะยังเหลือสำนึกในหยาดเหงื่อและชีวิตที่ทหารแนวหน้าต้องแลกไปไหม จะยืนหยัดเพื่อชาติ หรือจะก้มหัวให้ข้าศึกเอาผลประโยชน์กลับบ้านไปฟรีๆ การเจรจา GBC ระหว่างไทยกับกัมพูชากำลังจะเริ่มขึ้นที่มาเลเซีย นี่มันเวทีชิงแต้มของพวกเขาที่ปูมาจากร่องรอยของความสูญเสียและเสียงปืนที่เพิ่งเงียบลง ก่อนหยุดยิง เขมรรีบส่งทหารบุกทุกจุด เพราะรู้ดีว่าใครยึดพื้นที่ไว้ได้ก็ได้แต้มต่อบนโต๊ะ เขาไม่ได้บุกเพราะอยากชนะ แต่เพราะอยากมีของไปต่อรอง แล้วพอขึ้นโต๊ะเจรจา ขอให้เห็นค่าของสิ่งที่แลกมาเพื่อให้ได้เปรียบในการต่อรอง อย่ามีอะไรแอบแฝงแอบให้ บางคนบอกว่าก็เพื่อสันติภาพ เอาเข้าจริง ถ้าทุกฝ่ายสุจริตใจก็ดี แต่ถ้าแค่ใช้คำว่าสันติภาพเพื่อบังหน้า แล้วข้างในเต็มไปด้วยดีลลับ ผลประโยชน์เงียบ และสายสัมพันธ์สีเทา แบบนี้ไม่ใช่แค่ผิด มันน่ารังเกียจ ทหารผู้น้อยที่ยืนแนวหน้าไม่มีสิทธิ์รู้ว่าเบื้องหลังมีใครแทงข้างหลังเขาหรือเปล่า แต่พวกเขาก็ยังสู้ เพราะเชื่อว่าเราจะไม่ปล่อยให้พวกเขาถูกหักหลัง จำไว้นะครับ คนที่นั่งห้องแอร์เซ็นชื่อ ไม่ใช่คนที่อยู่ในหลุมเพลวตอนโดน BM21 ปูพรมใส่ แอดขอสดุดีทหารแนวหน้าทุกนายครับ พวกเขาไม่เคยเรียกร้องอะไร นอกจากให้ผู้ใหญ่ใช้สิ่งที่เขาแลกมาด้วยชีวิตอย่างมีค่าที่สุด และหน้าที่ของเราชาว ThaiMyth ก็คือคอยจับตาไปด้วยกัน ไม่ให้ใครกล้าซิกแซก เพราะบางครั้ง คนที่แพ้สงคราม ไม่ใช่คนที่พลาดยุทธวิธี แต่เป็นคนที่ปล่อยให้ผลประโยชน์ล้างหน้าความจริงออกไปหมด การรบคือหน้าที่ การเจรจาคือผลลัพธ์ แต่ความยุติธรรมต้องไม่หายไปกลางทาง